คำศัพท์เกี่ยวกับวันต่างๆ วันนะคะเป็นคำนามเพศชาย คำจะอยู่ในรูปของเอกพจน์ก็คือวันเดียว ในรูปของพหูพจน์ก็คือหลายวัน และคำจะผันช่องนะคะ ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งช่องที่หนึ่งก็แน่นอนก็คือ ในช่องที่เป็นช่องที่ยังคำยังไม่ผันช่องนะคะ ก็คืออยู่ในช่องรากศัพท์เดิม ในวิดีโอนี้นะคะ ครูจะยกตัวอย่างประโยคนะคะ แล้วก็ผันช่องให้นักเรียนดูนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไว้นักเรียนมีความพร้อมผันช่องเป็นแล้ว แล้วเราค่อยมาพูดถึงกันเรื่อยๆค่ะ
Sunnudagur,
วันอาทิตย์
mánudagur,
วันจันทร์
þriðjudagur,
วันอังคาร
miðvikudagur,
วันพุธ
fimmtudagur,
วันพฤหัสบดี
föstudagur,
วันศุกร์
laugardagur.
วันเสาร์ สังเกตนะคะ ถ้าลงท้ายด้วย dagur คำจะอยู่ในช่องรากศัพท์เดิมนะคะ ยังไม่ผันช่องนะ
Laugardagar og sunnudagar kallast helgi.
วันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นเรียกว่าวันสุดสัปดาห์ ซึ่งสังเกตได้ว่าจะเป็น dagar ก็อยู่ในช่องรากศัพท์เดิมเหมือนกัน แต่ยังอยู่จะเป็นอยู่ในรูปของพหูพจน์ก็คือมีหลายวันนะคะ
En hinir eru virkir dagar.
วันอื่นๆเรียกว่าวันธรรมดา เรามาดูการผันช่องนิดหน่อยนะคะ
Ein vika.
หนึ่งสัปดาห์ คำว่า vika เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ซึ่งคำจะผันช่องแบบนี้นะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ในรูปของเอกพจน์ ในรูปของพหูพจน์ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ
Ein, nei, ég vinn á virkum dögum.
ฉันทำงานในวันธรรมดา ซึ่งให้นักเรียนสังเกตได้ว่าจะมีคำบุพบทมาช่วยในช่องที่สาม เห็นไหมคะ เพราะว่าหลายๆวัน เห็นไหมคะ จะอยู่ในช่องที่สาม ซึ่งใช้คำบุพบทเอา ซึ่งเป็นคำเชื่อมในประโยคนี้
Stundum vinn ég sex daga vikunnar.
ในบางครั้งฉันทำงานหกวันต่อสัปดาห์
Hún var veik alla vikuna.
หล่อนไม่สบายทั้งอาทิตย์เลย
Námskeiðið stóð í tvær vikur.
หลักสูตรนี้กินเวลาสองอาทิตย์ คือใช้เวลาสองอาทิตย์
Það eru fimmtíu og tvær vikur í árinu.
ในหนึ่งปีมีห้าสิบสองสัปดาห์
Ég fór út að borða í vikunni.
ฉันไปทานข้าวนอกบ้านในสัปดาห์นี้ เราสังเกตไหมคะ í vikunni อยู่ในช่องที่สามแล้ว แล้วไว้ว่าตอนที่เราเจอกันในห้องสรุปนะคะ ครูก็ใน Moodle นะคะ ครูก็จะอธิบายให้ละเอียดกว่านี้นะคะ
Við sjáumst einhvern tímann í vikunni.
แล้วเจอกันใหม่ภายในอาทิตย์นี้ คำศัพท์วันต่างๆจะเป็นคำนาม ซึ่งคำนามจะผันช่องและมีจำนวน เราใช้คำกริยา að vera กับคำนามช่องที่หนึ่ง คือช่องรากศัพท์เดิม เช่น เวลาเราเวลาถามว่าวันนี้คือวันอะไร เราจะใช้คำในช่องที่หนึ่ง จะมีคำกริยา að vera มาเชื่อมประโยค เช่น วันอาทิตย์
Sunnudagur.
คำก็จะผันช่องในรูปของเอกพจน์นะคะ แบบนี้ ในรูปของพหูพจน์ก็แบบแบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ
Hvaða dagur er í dag?
วันนี้คือวันอะไร
Í dag er sunnudagur.
วันนี้คือวันอาทิตย์ ให้สังเกตนะคะ er คำกริยา að vera เหตุการณ์ปัจจุบัน ก็คือวันนี้ อย่างประโยคนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว มาดูค่ะ
Hvaða dagur var í gær?
เมื่อวานคือวันอะไร
Í gær var laugardagur.
เมื่อวานคือวันเสาร์
Hvaða dagur er á morgun?
พรุ่งนี้คือวันอะไร
Á morgun er mánudagur.
พรุ่งนี้คือวันจันทร์
Sunnudagur, sunnudagar eru frídagar.
วันอาทิตย์เป็นวันหยุด นักเรียนสังเกตนะคะว่า ถ้ามีคำกริยา að vera เหตุการณ์ปัจจุบันและเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว ในรูปของเอกพจน์ หรือแม้แต่ว่ารูปของพหูพจน์ คำนะคะ จะต้องอยู่ในช่องรากศัพท์เดิมคือช่องที่หนึ่งนะคะ เข้าใจกันแล้วนะ Dagur dagar ก็คือหลายวันนะคะ วันจันทร์จะผันแบบนี้นะคะ ที่ในรูปของเอกพจน์ ในรูปของพหูพจน์นะคะ ถ้าวันเดียวก็mánudagur หลายวันก็mánudagar แต่ถ้าพูดถึงเฉพาะเจาะจงว่าวันไหนที่พูดถึงอยู่ คำก็จะลงท้ายด้วยตัว n สองตัว เพราะคำว่าวัน dagur เป็นเพศชายเหมือนที่ครูได้อธิบายมาแล้วนะคะ ก็อย่างเช่นว่า
Á sunnudaginn.
วันอาทิตย์นี้
Á mánudaginn.
วันจันทร์นี้
Á þriðjudaginn.
วันอังคารนี้
Á miðvikudaginn.
วันพุธนี้
Á fimmtudaginn.
วันพฤหัสนี้
Á föstudaginn.
วันศุกร์นี้
Á laugardaginn.
วันเสาร์นี้ ก็บอกแล้วนะคะ เจาะจงว่าคือวันเนี้ยที่เราพูดถึงอยู่วันนี้นะ มาดูประโยคตัวอย่างค่ะ
Ferð þú að vinna á mánudaginn?
วันจันทร์นี้คุณไปทำงานไหม
Ég þarf að fara að hitta lækni á mánudaginn.
ฉันต้องไปพบแพทย์วันจันทร์นี้ หรือเราจะบอกว่าวันจันทร์นี้ฉันต้องไปพบแพทย์
Ætlum við að hittast á laugardaginn?
เราจะเจอกันวันเสาร์นี้หรือเปล่า หรือว่าเราจะบอกวันเสาร์นี้เราจะเจอกันหรือเปล่า มีนักเรียนบางบางคนถามว่าเราจะขึ้นต้นประโยคแบบไหน ขึ้นแบบไหนก็ได้ค่ะ คือคือเราเข้าใจอะว่ามันเป็นแบบเนี้ยจะขึ้นแบบ เออเหมือนที่ครูบอก เออวันเสาร์นี้ก่อนหรือว่าเราจะเจอกันนะคะก่อน ก็แล้วแต่
Ég er,
ความความหมายมันก็ออกมาเหมือนกันนะคะ
ég er í matarboði á sunnudaginn.
ฉันได้รับเชิญให้ไปทานอาหารวันอาทิตย์นี้ หรือจะบอกว่าวันอาทิตย์นี้ฉันได้รับเชิญให้ไปทานอาหาร
Ertu upptekinn á föstudaginn?
วันศุกร์นี้คุณยุ่งหรือเปล่า
Er laus tími á þriðjudaginn?
วันอังคารนี้มีเวลาว่างไหม
Það er laus tími á þriðjudaginn.
มีเวลาว่างในวันอังคารนี้ หรือว่าในวันอังคารนี้มีเวลาว่าง
Sýningin verður á fimmtudaginn.
การโชว์จะมีในวันพฤหัสนี้
Á sunnudaginn fer ég í sumarbústað.
วันอาทิตย์นี้ฉันไปบ้านซัมเมอร์
Við sjáumst á laugardaginn.
แล้วเจอกันวันเสาร์นี้ เห็นไหมคะ ถ้าลงด้วย daginn ก็คือเจาะจงว่าต้องเป็นวันไหนล่ะ ที่เรากำลังพูดหมายถึงว่าเน้นว่าคือวันนั้นอะที่เราพูดถึงอยู่นะคำที่เจาะจงเนี่ยยังอยู่ในช่องที่หนึ่งนะ แต่ว่าจะเป็นคำที่เจาะจงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของเอกพจน์ หรือว่าพหูพจน์ แล้วไว้ครูอธิบายอีกทีนะ มันไม่สามารถอธิบายตรงนี้ได้หมดนะ